คือทุกอย่าง มันเป็นการแสดงออกของความทุกข์ เป็นไว้แต่ว่าเราเองจะเป็นผู้ พ้น ทุกข์ไป ถ้าไม่เดินทางก็ไม่พ้นทุกข์ นะไม่เดินออกจากที่มืด ก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ คนเราทุกข์แต่เราไม่รู้จักทุกข์ แต่สิ่งที่เราเป็นทุกข์เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นธรรมดา ทุกข์ก็ตอบสนองมันไปหิวก็กิน นะ เบื่อก็หาเที่ยวเปลี่ยนอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงไป เราไม่รู้ว่า ความทุกข์อันนี้มันเกิดจากอะไรมันดับยังไง เพราะเหตุว่าเราไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท่านบอกว่าดูที่เหตุดับที่เหตุ